ว้าวว้าว motherfucker อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง แม่งมีย่อหลบเลยนะ โอเคครับผมน้องสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้กับผม QRITO นะครับเราอยู่กันกับเกม Dead Space นะครับ ภาคแรกนะฮะโอ้โหไอสัตว์ขนลุกกับ part ที่2นะครับนะโอเคไปลุยกันต่อ ช่องแอร์ไม่น่าไว้ใจอ่ะ อย่านะไอสัตว์อย่านะ โอ้ไอแซค
It's Kendra.
นี่แคนด้า นะ
It looks like the door to the storage room is locked. There should be a key somewhere in the maintenance bay.
มันบอกว่า ห้องเก็บอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ มันล็อกนะฮะให้เราไปหากุญแจในไอ้ซาด มาหมดยังอุ๊ยไอ้เหี้ย ไม่มีอีกใช่ไหม โอ้ น่ากลัวพวกเนี้ยดนตรีมานี่ใช่เลย นี่กูกลัวขึ้นสมองแล้วเนี่ยกูขอร้องโอ้เชิด กูเกลียดช่องแอร์เกมนี้ กูเกลียด ได้โปรดเถอะอย่า ได้โปรด ได้โปรดเถิด โอ้โหนี่กูคิดดีแล้วใช่ไหมเนี่ยไอสัตว์ กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ากูจะเล่นได้นะไอสัตว์ หลอนมากเลยครับ แม่ง รู้สึกว่ามาทางนี้จะปลอดภัยมากกว่า เฮ้ยไอ้ฮะ อยู่เฉยๆไว้ไอ้หนู โอ้ เฮ้ยเฮ้ย อย่านะ กดลิฟต์ก่อนอ่ะไม่รู้ว่าตอนนี้ <laughs> โอ้ยโคตรกดดันเลย แนะนำให้ดูแบบเต็มจอนะฮะอย่าดูครึ่งจอ เพื่อความเพื่ออรรถรสนะฮะ อรรถรสไหม ไหนไหนไอสัตว์กูว่ามึงยังไม่ตายอ่ะ ดูจากรูปแล้ว นั่นไง มาดิมา มัน surround เหลือเกิน ตอนนี้เสียงมันแบบ โคตร jump scare เยอะมากเลยฮะภาคแรกเนี่ย ผมไม่เคยเล่นเลยนะภาคแรกบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไฟ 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 โอ้ คือผมเคยเล่นภาค 2 กับภาค 3 นะ เล่นจบเลยอ่ะ เออ ถึงตอนนั้นจะเป็นตอนที่ผมแบบอายุยังน้อยๆ ไม่เข้าใจในเรื่องเท่าไหร่ เล่นจนจบ อะไรวะเนี่ย แม่งไม่มีสมาธิอ่านเลย <laughs> เกี่ยวกับ USG ชิมุระอะไรสักอย่างนะฮะ โอ้ เคยคิดจะเล่นภาคแรกอยู่แต่ว่าแม่งไม่กล้าเล่น โอ้ยไอเวน มา เอายังไม่ตายอีก เอ้ย โอ้ โอ้ เหงื่อตกแล้วตอนนี้เหงื่อตกแล้ว โอ้เสียงว่าอะไรเนี่ย <laughs> ไปละไปละ เราต้องทำอะไรนะ ผมลืมอ่ะ ผมกดมั่วรัวๆเลยตอนนี้เฮ้ย มึงมาอีกดิ ทำไมต้อง jump scare กันบ่อยขนาดนี้ด้วยฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจ ไอสัตว์ตัวมึงติดลิฟต์ <laughs> คุณตัวมันติดนะท่านผู้ชม แล้วไม่เป็นเสียงตร <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรหลอนเลย อย่านะมึงอย่านะ นี่กูมาแบบด้วยความ อุ้ย ไอ้ เวน ผมคิดว่าคงจะไม่ชินง่ายๆหรอก อย่านะ มึงอย่านะไอสัตว์ มึงอย่ามาจ้ำแถวนี้นะเว้ย มันมีของอะไรข้างในเนี่ย โอเค ว่าต้องมีอ่ะ ไม่มีหรอกเนาะ มองในแง่ดีคงจะไม่มี โอ้ ไม่ไหวแล้วนะ
Use power nodes to upgrade your weapons and rig.
อ๋อ ใช้ power node นะ เพื่ออัปเกรด weapon เพื่ออัปเกรดอาวุธนะฮะ โอ้โคตรหลอนเลย ภาคแรกนี่มันหลอนขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเค มันคืออะไร plasma cutter นี่ก็เป็นปืนเรานะ rig ก็คือเป็นหลอดเลือด อันนี้ก็เป็นไอตัวที่มัน stasis module ก็คือแบบไอตัวที่มันหยุดพวกนั้นอะ ผมจะอัปเกรดเลือดก่อนละกัน ได้ไหม เฮ้ยอย่าเพิ่ง อ๋อ เอาไม่ได้ ต้องเอาตัวนี้ก่อนเหรอ อ๋อ โอเค อะไรไม่รู้อะใช้ไว้ก่อน แล้ว power plasma cutter ความจุกระสุนเหรอเอ้ยเอาไว้ เผื่อมันจะช่วยเราได้นะฮะ <coughs> โอเค
That's it, Isaac. Take the board
เฮ้ยเฮ้ย
tram control and slot it into the computer array.
เฮ้ยเฮ้ย
Should get the tram system back online.
เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ได้อ่านเลย มา Come on motherfucker come on อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง แม่งมีย่อหลบเลยนะ มีย่อหลบด้วยไอ้สัตว์ ฉลาดชิบหายเลย เมื่อกี้พวกเขาบอกว่าอะไรวะ ไม่เอานะจ๊ะ ไม่จำนะจ๊ะ กูว่าแล้วไอสัตว์ กูจำได้ว่าแม่งไม่มีตรงนี้ <laughs> จำได้ว่าไม่มีตัวหาอะไรมานอนตายตรงนี้ โอเค ไปกันเรา โอ้ย โคตรทรหดเลย การจะเปิดลิฟต์แต่ละครั้ง <laughs> ศพมันติด <laughs> โอ้โคตรหลอน เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไมมืดจังวะ อ๋อ ว้าว ว้าว motherfucker โอ้ เฮ้ย เสียงหาอะไรเนี่ย โอ้ ไอ้เวน เสียง น่ารำคาญ โอ้ เสียงโคตรน่ากลัว มันเป็นเสียงแบบ ผมไม่ชอบเลยว่ะ ใครใช้ให้มึงไปนอนตรงนั้น ไอ้ไฟ เราต้องไปไหน ต้องไปไหนเนี่ย โอเคครับ โอ้ย โคตรเหนื่อยเลย เฮ้ย โอ้เมื่อกี้เงาเดินผ่านเลยครับ มันจะมีอะไรมาปะเนี่ย เดี๋ยวผมยิงไว้ก่อน กลัว <laughs> แบบอย่างน้อยให้มันมาแบบเงียบๆ มาแบบไม่ต้องปั้งมามันเดี๋ยวมันน่ากลัวฮะ ให้มันคลานขึ้นมาธรรมดาดีกว่า อันนี้คืออะไร โอเค Data Board ที่เรา ไปมานะฮะ คราวนี้เราก็มาเปิดตัวนี้
Shipwide tram system reinitialized.
Ship World
All trams now operational.
โอเค
Tram
มาแล้วฮะ รถไฟ
station. Quarantine lifted.
All right, we're on board and heading to the bridge.
โอ เค พวกเราอยู่พวกนั้นกำลังจะไปที่สะพานฮะ
Strange. The quarantine just lifted.
แปลกนะ
Whatever was in the flight lounge must have left. That's lucky for us.
อะไรวะเนี่ย
Isaac, get back to the Kellion and prep it for launch. We'll find out what we can from the bridge and meet you there.
If we live that long, you're out of your league, Hammond. This is suicide. We're going to die out here.
Your lack of confidence in me is duly noted, Miss Daniels.
อะไรของ มึง
But I have a mission to complete, and that's exactly what I am going to do, with or without you. Do we understand each other?
ไอ้ซาด
Just get us out of here alive.
คือความเห็นมันไม่ตรงกันสองคนเนี้ย ไอ้ดำบอกให้ผมไปที่ยานนะครับ แล้วก็ให้ไปรออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ อีกคนนึงก็บอกอีกอย่างหนึ่งโอเค แต่ผมต้องกลับไปใช่ไหมโอเค ก็ได้เราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อย่ามาร้อนกูอีกก็พอได้ไหม โอ้ยหมอกจัดเลยไอ้สัส หมอกจัดเลยครับผม โอ้ยเสียง โอ้โหช่องแอร์ มึงออกมาเลยมึงคลานออกมาเดี๋ยวนี้กูให้โอกาส ทำไมห้องนี้มันเปลี่ยนไป มันดูหลอนขึ้นนะว่าไหม <laughs> กูไปแล้วกูไปละกูไม่อยู่แล้ว อะไรมันจะหลอนขนาดนั้นครับผม ให้ตายเถอะ อ้าวกูกางปืนรอเลย <laughs> มึงมาเถอะมึงมาเลย นี่ผมกลัวจริงๆเนี่ย โอ้โห โอ้โห นี่ถ้าจะขนาดนี้นะ ฆ่ากูเถอะไอสัตว์ ทำไมวะ ทำไมมันต้องค่อยๆเดินไป กูเกลียดช่องแอร์ อ้า โอ้โห โอ้ ไอ้ห่า สะใจ มันโคตรทำร้ายจิตใจคนเล่นเลยนะผมบอกเลยเกมเนี้ย มันแบบมันจ้ำแบบโคตรพ่อโคตรแม่ แม่งมาสองทางอีก
Isaac,
ไอแซค
we made it to the bridge.
เรามาถึง
It's a nightmare out here. No survivors.
สะพานแล้วนะโอ้โหนี่มันอย่างกับ
We're going to try to get to the command room.
ฝันร้ายเลยไม่มีใคร
Wish us luck.
มีชีวิตรอด โอเค มันบอกให้เราไป อะไรกดคำสั่งอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ เขาบอกว่ามันข้างบนอย่างกับฝันร้ายเลยนะฮะมันไม่มีใครมีชีวิตรอดเลย คนตายห่ากันหมด โอ้ยเหงื่อตกเหงื่อตกเหงื่อตก โอเคครับ อันล็อกได้ไหมไม่ได้ ให้ตายเหอะ คนตายกันหมดแล้วกูจะเหลืออะไร คือภาค2กับภาค3นี่ คือไม่ต้องเทียบเลยอะฮะ ภาค2นี่โคตรบู๊ผมบอกเลยมัน ภาค3แม่งบู๊กว่า <laughs> เป็นเกมแอคชั่นไปแล้วฮะ แต่ภาคนี้นี่มัน เป็นตำนานนะฮะความหลอนเนี่ย อ๋อเอาไม่ได้แล้วเหรอกระสุน หรืออะไรเนี่ย พลาสมาเอเนจีกระสุนดิ โอเค เฮ้ย โอ้ holy shit เฮ้ยยังไม่ตายสัตว์ เหยียบเลยเหยียบเลย โอ้ ตกใจมากเลย อันนี้ตัวใหม่เลยเนี่ย โอ้ กูอยากฆ่าตัวตายจังเลยจังหวะนี้ โอเค โหลด damage report ว้าวโอ้โห อ๋อไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ อา <laughs> โอ้ยตกใจอะ ระเบิดเลยครับตอนนี้ กดโหลด damage report ทีเดียว บูมเลยจบเลย ไม่ชอบไอ้ตัววิ่งวิ่งเลยเว้ย โอ้ยนั่นลอยมาเลย <laughs> แม่งบินมาเลยเหรอมึง แต่มันอึดมากเลยฮะ
What the hell is happening down there? What happened to the shuttle?
เกิดอะไรขึ้นที่นั่น
No way home. It's the only way off the ship.
โอ้
Kendra.
No, Hammond! This changes everything!
ทางเดียวที่เราจะรอดนี่มันได้พังไปแล้วนะฮะ
Just let me think.
เดี๋ยวฉันคิดก่อนนะ
Can you access the command computer?
คุณสามารถเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ได้ไหม
It's no good.
คำสั่งคอมพิวเตอร์
There's an executive lockdown of all primary systems. Without the captain's authorization, I can't access them.
อันนี้บอกว่า
Well, where's the captain?
ต้องใช้กัปตันนะฮะ อีนี่มันไม่ สามารถ access ได้ไม่สามารถเข้าถึง
Here he is. Captain Benjamin Mathius.
นั่นไงเขาอยู่กัปตันเบนจามิน
Location? Medlab. Status?
เขาอยู่ที่เม็ด
Deceased.
ห้องยา ตายแล้วนะฮะ
I can't access that information.
ฉันไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้
Find the captain and you'll find his rig.
ต้องหากัปตันแล้ว ก็
With his authorization codes, I can crack this computer wide open.
เอาริก ของเขามา นะฮะมาเพื่อ
Isaac,
อะไรเป็นโค้ดอะไรสักอย่าง เนาะ
I'm sending the tram back to your location. Get to the medical deck and find that rig as fast as you can.
โอ้
What was that?
<laughs> ว้า อุ้ย อุ้ย พวกนั้นก็โดนแล้วนะฮะพวกนั้นโดนเล่นละ โอ้ยประสาทจะแดก ตายยังเนี่ย ไอ้ห่า มันบอกให้เราไปที่ห้องยานะครับ แลบยา ให้ไปเอา ริก เอาไอ้แผงสีเขียวๆในของกัปตันนะฮะมา เดี๋ยวกดฮิวตัวไหนวะกูลืม คิว โอ้โห <laughs> ทัดมือเหมือนเมื่อกี้นะ บอกเลย โอเคผมว่าน่าจะตัด part 2ไปก่อนเดี๋ยวยาว20 นาทีแล้วนี้โอเค สำหรับ part ที่2นะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะไว้เจอกันใหม่ part หน้าฮะว่า เราจะเจออะไรหลอนๆอีก <laughs> เริ่มไม่ไหวแล้วนะโอเคครับ bye